สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผม วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการนี่ครับ ปรับหัวโคมนะครับ เวลาหรี่ไฟนะครับ ใครเจอปัญหานะครับ หรี่ไฟแล้วมันยังแรงอยู่นะครับ อันนี้คือหรี่เปิดขึ้นมาครั้งแรกนะครับ อันนี้คือนี่เปิดขึ้นมาครั้งแรก มันยังแรงอยู่นะครับ ถ้าเราเร่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะปรับให้มันหรี่ได้ลงกว่านี้นะครับผม ทำยังไงนะครับ และทำให้วงไฟตรงนี้ไม่หายนะครับ นี่วงไฟตรงนี้ไม่หายนะ เพราะว่าสำคัญคือวงไฟตรงนี้นะสำคัญ ไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางนี่คือไม่สำคัญเท่าไหร่นะ เพราะว่าเวลาที่เรายิงหนูเราใช้แสงไฟข้างๆนะยิงหนูนะ ตามดูนะครับว่าจะวิธีการทำให้มันหรี่ลงกว่าเดิมครับผม อุปกรณ์ก็มีนี่ครับ เทปพันสายไฟครับ สีดำนะ ให้เป็นสีดำนะเพราะมันจะได้ซับแสงนะครับ แล้วก็นี้กรรไกรครับไว้ตัด เดี๋ยวผมจะบอกวิธี แล้วก็บอกวิธีทำใกล้ๆนะครับผม โอเค ตามต่อ โอเคครับผมมาตามต่อเลย นี่เราได้เทปพันสายไฟสีดำแล้ว แล้วก็มีกรรไกรแล้วเรียบร้อย โอเค วิธีการทำนี่ครับ เวลาเราหรี่ไฟเนาะ นี่ อันนี้เราเปิดมาครั้งแรก ไฟมันยังแรงอยู่ครับ เวลาไปส่องหนูนะ มันก็จะทำให้หนูมันยังแคะอยู่ ยังตื่นไฟอยู่นะครับ จะหรี่ไฟให้มันลงกว่านี้นะครับ แล้วยังคงไอ้ตัววงไฟรอบนอกแบบนี้ให้ยังคงอยู่นะครับ ผมก็จะบทสอนวิธีทำนะครับ โอเค ตามนี้นะ แกะหัวนี่ออกมานะ แกะออกมา แกะออกมา เอาเทปพันสายไฟนะครับ ดึงออกมานะ นี่ เทปพันสายไฟดึงออกมาติด ดึงมาสักประมาณนี้ แล้วก็ตัดออก แบบนี้นะ แล้วก็ติดเข้าไปที่ผ้านะครับ นี่นะ โคมไฟตรงนี้นะ นี่ ถ้าเรายิ่งติดเทปดำลงไปให้ใกล้กับหลอดไฟมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ไฟค่อยนะครับผม แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนก็จะเอาชอบแสงไหนก็ทำนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ โอเค ผมก็จะติดรอบ รอบโคมไฟตรงนี้นะครับ จานไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปเลย โอเค ติดเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปิดรูด้านข้างนะครับ ติดให้มันรอบนะครับ โอเค ให้เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยนะครับ โอเค ทีนี้ โอเค เอาตามต่อครับผม จะเป็นลักษณะนี้ครับ เอาเทปติดเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเวลาเราเปิด นี่ครับ มันจะทำให้มันค่อยลงนะครับ นี่ครับ นี่ เวลาที่เราเร่งครับ เร่งแรงๆ นี่ มันก็ยังมีวงไฟรอบนอกอยู่นะครับ นี่แหละ ปกตินี่ เปิดขึ้นมาครั้งแรกนี้สว่างมากครับ ตอนแรกๆ นะครับ นี่ สังเกตไฟค่อยลงกว่าเดิมเยอะมาก นี่ เร่งขึ้นนะครับ นี่ อันนี้คือเพิ่งเปิดนะครับ นี่ แต่ถ้าเราเร่ง มันก็ยังมีวงไฟด้านรอบนอกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ โอเค ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือหรี่แรกๆ นะครับ แล้วก็เร่ง เร่งขึ้นเรื่อยๆ ยังมีวงไฟเหมือนเดิมอยู่นะครับ นี่ อันนี้เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างไฟนะครับ อันนี้คือจุดกลางของไฟ อันนี้คือรัศมีไฟด้านข้างเอาไว้ส่องยิงหนูนะครับ แล้วก็หรี่สุดๆ ครับ นี่สุดยอดครับผม ไม่ต้องมาหาซื้อโคม บางโคมบางยี่ห้อก็หรี่ไฟได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ทำแบบนี้เอานะครับ โอเค สุดยอดครับ นี่ สูตรผมนี่สุดๆ เลย โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ